ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบัน การจัดการศึกษาเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคนให้พร้อมต่อการดำเนินชีวิต และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก เริ่มทำการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก บนพื้นที่ สี่สิบสี่ ไร่ สาม งาน สิบแปด ตารางวา ปัจจุบัน โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม ขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการบริหารจัดการเทียบเคียงมาตรฐานสากล ส่งเสริมผู้เรียนที่มีลักษณะเป็นพลโลก เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก เพื่อสร้างคนดี สร้างคนเก่ง สร้างผู้นำแก่สังคม วิสัยทัศน์โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม พัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม นำวิชาการ มีทักษะอาชีพ สู่วิถีความเป็นสากล ภายใต้การบริหารงานของนายทวีศักดิ์คัมภีระ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุรินทร์เมืองงา และนางนิสารัตน์ทาพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ด้วยระบบการบริหารงานคุณภาพ เอ พี ดี ทู อาร์ Model โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อก้าวสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพชั้นนำ โดยพัฒนาคุณภาพจากครู สู่การพัฒนานักเรียน สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ทุกคนมีส่วนร่วม พัฒนาศักยภาพของตนเองตามความสนใจ สร้างสังคมแห่งประชาธิปไตย เคารพสิทธิ รู้หน้าที่ และยอมรับความแตกต่าง สร้างความปลอดภัยในทุกมิติ และสร้างบรรยากาศในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ให้สอดคล้องกับความสนใจ และเสริมสร้างศักยภาพผู้เรียนรายบุคคล สู่การเป็นพลเมืองโลก โรงเรียนจึงมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning คือการให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ตามแนวทางการส่งเสริมโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิเช่น ผลงานด้านคุณภาพผู้เรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ เกียรติบัตรระดับเหรียญทอง การแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชาติ รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Teen Dancer ตาก รอบคัดเลือก ตัวแทนระดับจังหวัดตาก เพื่อเข้าสู่การแข่งขันในระดับประเทศ นางสาวพิทยาพรขัดศรี ได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนทุน มูลนิธิทุนการศึกษา พระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทุนมทสรุ่น สิบสี่ ผลงานที่เกิดจากกระบวนการบริหารและการจัดการ อาทิเช่น รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม เป็นสถานศึกษาที่มีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เอส แอล ซี School as Learning Community มาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านการพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ให้กับสถานศึกษาอื่น ๆ ที่สนใจ ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอ บี อี ซี Special ในกลุ่มนำร่อง ระดับ สอง ดาว ความโดดเด่นด้านสังคมศาสตร์ สาขาหน้าที่พลเมือง ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานที่เกิดจากกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อาทิเช่น นางสาวมาริสาเอี้ยงเตจะ ได้รับรางวัลระดับทอง ผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center ได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่อง การส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน ซอฟต์พาวเวอร์ด้านหัตถกรรม ถักทอสายใยลายน้ำเมย นางสาวจารุพรจนะ ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับหน่วยงานของจังหวัดตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพีรพงษ์การพัฒน์ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูผู้ดูแลนักเรียนทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารี ระยะที่สอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระดับยอดเยี่ยม นวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาหลักสูตร รักตากอย่างสร้างสรรค์ ประเภท รักอาชีพ โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม มุ่งมั่นที่จะทำงาน เน้นการมีส่วนร่วมและความรักใคร่ปรองดอง เพื่อสร้างนักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาตลอดมา และความพร้อมในทุกๆด้าน ทำให้ผลการดำเนินงานของโรงเรียนเป็นที่ประจักษ์ จากการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพนักเรียนอย่างรอบด้าน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่ออย่างต่อเนื่อง และในก้าวต่อไป พวกเราชาวแม่ระมาดวิทยาคม ยังคงสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน พร้อมที่จะเป็นเสาหลักแห่งโอกาสทางการศึกษาให้กับอำเภอแม่ระมาดสืบต่อไป